พักมาเดี๋ยวก็เดินเข้าไป สวยจริงมากสวยมาก ไม่กล้าพูดดังให้คนอื่นฟังนะ นี่ มันจะมีแบบมุมเล็กๆน้อยๆ เมา เมา ซื้อ ซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้หน่อย ซื้อดอกไม้ไปถวาย สวยมากครับทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันกัน อันนี้ต้องซื้อตั๋วก่อนเลยพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
คนเท่าไหร่นะครับ
คนละสิบบาท
อ๋อโอเค สวัสดีครับซื้อตั๋วนะครับ สองคนครับ
ยี่สิบค่ะ
ครับ ไม่มี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกมาตรงนู้นนะคะเซ็นเซอร์ออกฝั่งนู้นเลยค่ะ
ครับ ครับผมครับผม
รั่วแล้วมีหกพันมีหกพันจริงๆด้วย
ซื้อตั๋วข้างในเสร็จแล้วคนละสิบบาทนะครับ วัดถ้ำเขาหลวงนะ ในข้างในก็จะเป็นการแบบขายอุปกรณ์หมวกข้างในด้วย ให้ตั๋วข้างใน
สวยนะสี
อันนี้ข้างในนะครับทุกคน
ใช่ค่ะตรงบันไดตรงไปเลยค่ะ
ครับผม ต้องถอดรองเท้าป่ะ ไม่ต้อง ไป เฮ้ย โคตรไกลเลยขับมา
อาคารเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา
อันนี้ผมไม่ค่อยมาเลยนะอันนี้รอบแรก
มีลิงด้วย
แต่ว่าเราขึ้นไปเมื่อกี้ขึ้นอะไรเขาอีบิดนะ โคตรพลาดอย่างแรงนะครับเขาปิดไปแล้วไปแล้วอันนี้เข้าวัดถ้ำเขาหลวงกันนะ อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ของต้องห้ามนะครับ ตามป้ายเลย เดินขึ้นไกลเปล่าวะเนี่ย <laughs> ขับรถมาเป็นร้อยกิโล นี่ทุกคน อันนี้ปากทางเข้าถ้ำ โคตรเจ๋ว โอ้สวยมากว่ะ เนาะ โอ้เย็นเลยรู้สึกเย็นได้เลย โอ้ โอ้ไม่เจ้าสวยมาก ไป ครั้งแรกครับทุกคนเนี่ย ยังไม่เคยมา เข้าไปกราบไหว้พระข้างในนะ สวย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  สงบด้วย ไป โอ้
ชีวิตไม่สับสนก็ต้องมาถึงแม่
โอ้โหสวยจริงข้างใน ไป วัดถ้ำเขาหลวงตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี นะครับ แต่ว่าค่าตั๋วก็ซื้อคนละสิบบาทนะครับ ง่ายๆไม่แพง โอ้ โอ้โหสวยมากครับทุกคน เออไม่กล้าพูดดังนะเพราะว่าข้างในมันเงียบมากนะ สวยจริง โอ้สวยมากครับ แม่เจ้า โอ้ ฮะ มันทะลุไปฝั่งนู้นได้ ฝนตกนี่น่าจะโดนนะข้างใน ว้าวสวยจริงครับ ตอนนี้แดดส่ง
ไหว้พระไหมคะ
ครับผมมาแล้ว พระใช่ไหม สวยจริง เดี๋ยวเขาไปกราบตรงนี้ก่อนนะครับแบบ สวยมากนะ เดี๋ยวกราบตรงนี้ก่อนนะ โอ้สวยจริงๆ โอ้ข้างในมันมีแบบ เฮ้ยขนาดเราเดินเสียง เสียงรองเท้าเราได้ยินโอ้โหข้างในนี่โคตรดีเลยคนดูดิ โอ้ว้าว เฮ้ย สวยมาก โอ้โห โอ้แม่เจ้าไม่อยากเชื่อแล้วที่นี่มี อันนี้จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะกราบไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมเข้าไปกราบข้างในก่อนนะเดี๋ยวจะกราบออกมานะครับเพื่อนๆโอ้ แม่เจ้า คือผมเห็นอยู่ใน เพจอะไรพวกนี้แล้วก็ รูปอะไรพวกนี้ผมก็อยากมาอยู่ นานมากแล้ว แต่ว่ารอบนี้ได้มา ข้างในอาจจะมืดหน่อยนะแต่ว่ากล้องโกโปรมันก็ <laughs> แสงน้อยไม่ค่อยดี ยังมีเข้าไปได้อีกนะครับทุกคน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนดีกว่า อันนี้ ถ้ำตรงนี้นี่คือแบบมันมี มันมีแบบ เปิด เอ่อประตูที่มันเปิดแบบนี้มา หลายด้านอยู่นะถ้าฝนตกในฝนเข้าแน่นอนนะครับทุกคน มันมีหลายถ้ำเลย สุดยอดครับ สวยนะ ทำอย่างดีเลย ซื้อพระมา
ข้างหน้าหมดแล้ว
มันยังมีอีกเดี๋ยวกราบพระตรงนี้ก่อน กราบพระกันมาเดี๋ยวก็เดินเข้าไป สวยจริงมากสวยมาก ไม่กล้าพูดดังให้คนอื่นฟังนะ นี่ มันจะมีแบบมุมเล็กๆน้อยๆ มอง มอง ซื้อ ซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้หน่อย ซื้อดอกไม้ไปถวาย
ไม่ดูแจกด้วย
สวยมากครับทุกคน
มีทองทองคำเปลวด้วย
นี่ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะ ฤาษีปะ ขอพรเนี่ย
ท่านฤาษี